อ๋อวันนี้เรามาช็อกโกแลตวิวสี่คนหนึ่งสองสามสี่ ไปหนึ่งสองสามสี่เข้าได้เลย ไป
โอ้ใช่
ชิชา
เดี๋ยวจะไปตัดลง YouTube คืนนี้เลย
ดูดิ ได้ฟักทองเต็มเลย
นี่คือภายในช็อกโกแลตวิวมันสวยมากเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
ลา
นี่อะไรเนี่ยทำไมเป็นผีอย่างงี้ผีไมเมดเนสเหรออ๋อ
มาเมเนส
เกนโดนี่เองนี่ย่าก็มาไม่เข้าตีมอยู่คนเดียว
เอา
นี่แม่ทิพย์สีดำ
นี่
นี่เจ้าเสือน้อยเสือกระดูก
เสือกระดูก
โอ้โหเท่จังเลยสนุกไหมชา
เข้าตาถ่ายรูปไป
ไปเราไปเที่ยวกันเถอะนี่เรามาถึงสวนฟักทองแล้ว สวนฟักทองโอ้ฟักทองเยอะเลยโอ้
นี่คะถ่ายกับตัวไหนดีคะ นี่ถ่ายกับตัวนี้ไหมคะฟักทองตัวนี้ไหม เออ
นี่ดูฟักตัวนี้ดิตัวนี้มันยิ้มแบบน่ากลัวมากเลย เสือแล้วทำไมกลายเป็นอุ้มล่ะเว้ยตกใจอีกแล้วนี่อะไรเนี่ย โอ้ย อ้าวคนเยอะมาก ตอนนี้ตอนเย็นอยู่นะยังสว่าง เดี๋ยวค่อยมาดูตอนกลางคืนนะบรรยากาศจะเป็นยังไง โอ้ฟักทองยักษ์พี่ช้าฟักทองยักษ์
เดี๋ยวไปรอถ่ายกับ
โอ้
นู่นไพเรต โจรสลัด
โอ้นั่นก็มีไพเรตด้วยเหรอตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวรอถ่ายกับคุณฟักทอง
อ๋อเอาฟักทองก่อนฟักทองก่อน
Jack O'Lantern
ว้า
ไปตรง
ไปถึงคิวที่ชาถ่ายแล้วอ่านั่งคนละอัน
Jack O'Lantern
ฮะโอ้ยเจโดไปนั่งอีกลูกหนึ่งเปล่า ช้ามี มีที่หมุนด้วยนะ ไปดู bubble กันเถอะ bubble เยอะมาก Let's go
แล้วก่อนใส่ใส่รองเท้า
Let's go โอ้โหมาแล้ว เย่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 สนุกใหญ่เลย ดู มันเล่นหน้าเครื่องเลยโอ้โหสนุกสุด
พวกเขาเหมียงไปดูที่ชาเลย
โอเคโอเค ถ้าระวังลื่นพื้นลื่นนะ ระวังพื้นลื่นนะเล่นข้างหน้าสุดเลย การไปเล่นม้าหมุนไหมม้าหมุนด้วยนะ
ชาเล่นม้าหมุน
เอาไปเล่นม้าหมุนกันเถอะ นี่ม้าหมุน ม้าหมุนแบบขยับไม่ได้
มันหมุนไม่ได้
ม้าหมุนขยับไม่ได้ไปนั่งเฉยๆไปไหม
ไอคนที่เป็นใส่แว่นอะโดตัวเองออกมา
เหรออันนั้นคือของจริงหรือของปลอม นั่นคือนั่นคือเขาวางไว้เฉยๆหรือเปล่า ของจริงเหรอ
ใช่นะ
อ๋อนั่งม้าหมุนแล้ว
มันไม่ มันไม่ขยับ
โอเค
นี่ถ่ายรูป
เอาไปยืนใกล้ๆเฮโดหน่อย
ถ่ายทำท่า
ยืนใกล้ๆเฮโดหน่อยเกาะ
ถ่ายทำท่าสไปเดอร์แมน
เกาะเกาะหลังเฮโดอย่างนี้
กอดเฮโดเลยกอดหลังเฮโดเลย
เกาะอย่างนี้ เกาะหลังเฮโดเร็ว
เอ้า
<laughs> นี่อย่างนี้ก่อหลังงี้ก่อหลังงี้อย่างงี้ เออก็
เฮโดคนเดียวก็ได้
โน่นพ่อถ่ายเฮโดคนเดียวแล้วนะ
ไม่เอาเหรอ
ทำไมความคิดของตัวเอง
วิ่งตามลูกไม่ทันลูกวิ่งมาหาหมี <laughs> โอ้โหไม่ชอบชอบพี่หมีอ่ะถ่ายรูปกับพี่หมีหน่อย
ชาหันหน้ามาหน่อย
อ่ะอ่ะแม่ถือหน่อย
ทีอย่างเงี้ยเอ้ยทีอย่างเงี้ยยิ้มนะ โอ้โห เก่งมาก bye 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 พี่หมีก่อน bye bye high five เออ
พี่ผีหลอกบู บู อันนี้ชาไปถ่ายรูปกับบูหน่อยเร็ว โอเคโอเค
นี่ชาชายืนตรงนี้ ยืนยืนเออ
ได้ติมมาแล้วแต่ชาไม่กินอ้า
ชาจะกินสีชมพู
ชาเป็นผู้หญิงนี่นาอยากกินหมี่ชมพูใช่ไหม
อ่ะไปขึ้นขึ้นมาไป
อ้าวรอขึ้นมอไซค์ได้มอไซค์มาแล้วได้ก่อนขึ้นแล้ว
วินมอไซค์
โอ้บึนบึน
ขับวินมอไซค์
บึนบึนโอ้โห โอ้โหเลี้ยวด้วยเหรอ ไหนเลี้ยวโอ้ โอ้โอ้โอ้ พี่จาอยากนั่งรถขนของ
เฮ้ยอย่าอย่าบิดนะ เออ
ยังไม่ได้เจ็บไม่ได้ปิดกุญแจเลย
เอ้ยอย่ากด
เดี๋ยวก็กวดแต่มันไม่ไปแล้ว
ไม่ไปไหนหรอกมันรถไม่แรงหรอก
สีเขียว
สนุกไหม
อย่ากด
อย่าไปบิด
มันกดอะไรไม่ได้เลยนะชาเนี้ยมันพุ่งเลยนะมันพุ่งว้าวอย่างนี้เลยนะ
ไป
โอเค นี่ข้ามสะพานสะพานปราสาทเจ้าหญิง Ticha โอ้มีเจ้าหญิงลำอยู่ข้างบนด้วยนะ
ก็ย้อนกลับมาอีก
อ๋อนึกว่าหายไปไหนที่แท้มาขี่รถเล่นอยู่ตรงนี้เองอ๋อข้างในเป็นของเล่นเด็กเหรอ โอ้
นี่ชอบมากรถเจอรถ กลับปั๊บ
โอ้คันใหญ่ชาติตัวนิดเดียว เข้าไปเล่นของเล่นแล้ว เฮ้ยเจออะไรเนี่ย โอ้มีเสียงด้วย โอ้มีรถไฟด้วย Ticha โอ้ยชาพุ่งไปรถไฟแล้ว โอ้ยกระดูกกระดูกเล่นรถไฟเข้าไปเลย
ก็ดูว่าไฟอยู่ตรงไหน
ก็เนี่ยรถไฟที่เข้าไปอยู่เนี่ยเนี่ยเข้าไปเลยรถไฟ
ไม่มีแม่มดร้องเพลง
ไป
ไอ้หัวกะโหลก
เอ้ยพ่อรออยู่ฝั่งนี้นะ Ticha โอ้ยชามาแล้ว
ว้าว ว้าว
ไหน มายังโอ้มาแล้วเว้ย ถึงดึงดึงดึง ไปไหนเนี่ย
ขี่ไปไหน
มาเดินลงเหรอไม่ไปสไลเดอร์ลงเหรอ Ticha ไปสไลเดอร์ข้างหน้าฝั่งโน้นอ่ะ
วิ่งตรงนี้อ่ะ
เอา อ่ะปีนขึ้นปีนไหวไหมเนี่ย โอเค อ่าปีนขึ้นมาสู้สู้สู้ โอเคเก่งมาก เย้ สำเร็จ
น้องมีประตู
มา สไลเดอร์
ประตู
โอเคสไลเดอร์ลงมา ว้าว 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 นี่มีแม่มดมาเล่นด้วยเหรอ
กระดูกเล็กนะ
กระดูกกับแม่มดเหรอ โหข้างในนี้ก็มีของเล่นอีกเพียบเลยมีเป็นบ้านเป็นเรือ Ticha ไปไหนเนี่ยอ้าว Ticha อยู่นี่เองงั้นหนีไล่ดีกว่า ปีนผาเลยอ้าว ปีนไหวไหมเนี่ย
จับน้องมาอุ้มน้องมาเลย
อ่าปีนไป หุยเล่หุยหุยเล่หุย นี่เดินตามทางนี่ทางนี้มาทางนี้ข้ามสะพานไป โอเค มาแล้วมาแล้วโอเค ไปเลย นู่นไปปีนขึ้นบนเรือเปล่าไปดูธงเรือไหม ไป โอ้นี่เดินอย่างนี้ตาระวังร่วง นะ อ่าขึ้นบันไดเลยขึ้นฝั่งไหนก็ได้ โอ้มีถ้ำด้วยเหรอ มีถ้ำด้วยนะ
You go there. I know where to go.
นี่นี่ขึ้นถ้ำเปล่าเอ้ยขึ้นบันไดเปล่า ไป โอเค อ่าได้ ขับเรือเหรอคะ หมุนบูมระวังโดนหน้านะ โอ้ เจ้าเสือขับเรือได้ด้วยเหรอ ไหนสไลด์มาสิ ดิฉันสไลด์ธรรมดาเบาๆนะ ดิชาเร็วๆ เฮ้ยเดี๋ยวหัวโป๊กนะหัวหัวโป๊กแตกเลยนะเร็วๆลงมา เออโอเค ว้าว โอ้มีระฆังด้วยค่ะ ว้ายผมมันน่ากลัวตัวเนี้ยว้าว โอ้ยพี่เขาขี่รถมาพี่
บ๊ายบายนี่
โอ้ บายบายหน่อย ไม่กลัวด้วยอ่ะ
เออ
ไม่กลัวเป็นน่ารักเฉยๆ
เก่งจัง
มันน่ารัก
มี
อ๋อน่ารักใช่ไหม
สุดๆเลย
โอ้นี่กองทัพผี เว้อ เว้อ ตุ๊กตามิชลินตัวใหญ่ให้ชายชอบเหรอ โอ้ มิชลิน ยางรถยนต์มิชลินเนี่ย
จะได้ต้องไปอุ้มอยู่
ใช่ไหม นี่มันเป็นบีบมันเหมือนมันเป็นโล่อะ
มาร์ชเมลโล่เหรอ
ตัวอะไรนะ
มันคือมิชลินหรือมาร์ชเมลโล่
สูงมากเลยทิชาเห็นไหมคะบ๊ายบาย
ไม่เหรอโอ้มีผีอยู่ในกรงด้วยทิชา ไปดูผีในกรงไหม มันน่ากลัวมันเลยถูกขังหรือเปล่า
ไปจับมือไหม
โอ้ในห้องนี้มันสีสวยจังเลย แต่ทิชาจะเข้าไปถ่ายในห้องหรือไปถ่าย angel ก่อน
เอาไป angel ก่อนไป
ไปไปถ่าย angel กันเถอะ เฮ้ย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  ไปไป ไปยาวไป โอ้โห มีไฟสวยโว้ยังกับผับเลยดึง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  โอ้ ต้องระวังแตกนะ ทิชาไปไหนแล้วเนี่ย โอ้หาทิชาไม่เจอเลย เอาให้เจอแล้ว ค่ะ ทำไรอ่ะ สนุกไหมนี่ห้องสวยไหมที่ชา ห้องมีไฟ
ดูข้างล่างสิดูข้างล่างสิ
โอ้ห้องล่างก็มีไฟ โอ้กำลังจะผ่านน้ำตกเหรอ
เฮ้ยมีหมีด้วย
ว้าว โอ้ยน้ำตกมีหมีมันมากินปลาแถวนี้เหรอ โอ้มีควันด้วยอ่ะควันขโมงเลย เอ๊น้ำตกสวย โอ้นี่บ้านของกัปตันกัปตันเรือ โอ้ยมีโจรสลัด รออยู่ข้างนอกเหรอ ผีโจรสลัดรออยู่ โอ้ นี่มันเมืองเหรอ นิชามันเป็นเมืองอ่ะ โอ้เมืองคาวบอย โอ้
เรือปีศาจสุดสยอง
โอ้นี่บรรยากาศกลางคืน
เตรียมพบกับความหลอนแบบจัดเต็มกัน
คืนหลอนมากไฟไม่มีแล้วนี่มีแต่พัมกิน โอ้นี่คืออะไรไม่รู้เนี่ย ยูมิขา โอ้น่ากลัวจังอ่ะ ไปไปหามามาไป โชว์เรือผี เรือกำลังจะเริ่มแล้ว ธิชามาเร็วเรือมาแล้ว อี โอ้เรือผีเรือฟักทองโอ้มีพี่หมีอยู่ด้วย โอ้ ธิชาเก่งธิชาไม่กลัวเนาะ ว้าวเก่งธิชาไม่กลัวเลย
ไม่กลัวเป็นผีน่ารักใจดีนะ
เออ
ใจ
โอ้ ตัวอะไรมาอีกเนี่ย โอ้ โอ้ดูนั่นผีเต็มเรือเลยธิชา โอ้ ผีน่ารักหมดเลยใช่ไหม โอ้พี่หมีพี่หมีนำขบวนไปแล้วบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย โอเคบ๊ายบาย โอ้ ไป บ๊ายบาย